สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การชมคลิป สิบสอง ราศีประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยหมออ้อยนักพยากรณ์ไพ่นาคราชศาสตร์ทางดวงดาว ขอสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับทุกท่าน ที่เข้ามาชมคลิป สิบสอง ราศีประจำเดือนนี้และทุกๆเดือน ที่ทำคลิปในช่อง YouTube ชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา เปิดศักราชใหม่เปิดทรัพย์รับโชค ร่ำรวยปังๆกันทุกคนนะคะ ไม่เจ็บไม่จนเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บมีความสุขเจริญรุ่งเรืองในทุกด้าน สุขภาพแข็งแรง สมมุ่งสมมาตรสมปรารถนา สมศีลสมธรรม สมร่ำสมรวย สมสวยสมงาม เงินไหลนองทองไหลมาหลั่งมาท่วมท้นหลั่งล้นมากหลาย ฉับพลันทันที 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 โอมสโหมรวยร่ำรวยทุกวินาที สนใจดูดวงชะตาราศีกับหมออ้อย หรือบูชาเสริมบูชาดวงชะตาพิชัยสงคราม โทรเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า ห้า หก สาม หก สี่ ไอ ดี ไลน์ punyawat dot oil ขอบคุณสำหรับการติดตาม ราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม การงานของท่านในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ตำแหน่งเทวีโชค ต้นเดือนถึงกลางเดือนก็คือถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม มีโอกาสที่ได้ เอ่อ มีโอกาสที่ท่านจะได้บ้านใหม่รถใหม่นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะ ได้มีการหมุนเวียนเปลี่ยนอะไรเกี่ยวกับการซื้อขายได้เลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานของท่านจะดีมากเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกเกี่ยวกับเรื่องการงานท่านมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องงานของทรัพย์สินอ่าแล้วก็มีโอกาสในเรื่องการหมุนเงิน เรื่องการเงินทางธุรกรรมทางด้านการเงินการงานของท่านสามารถทำเงินได้เป็นอย่างดี คือพูดง่ายๆว่าท่านมีโอกาสที่จะ ได้ทำงานแนวหน้า งานบุกเบิกในช่วงที่ท่านจะมีชื่อเสียงมีเครดิตนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ท่านจะมีชื่อเสียงมีเครดิตว่าท่านจะได้มีโอกาสเข้าไปทำงานที่เป็นงานบุกเบิกนะคะ และเป็นงานที่อยู่แนวหน้า มันท้าทายความสามารถของท่านแต่ชาวพิจิกทำได้นะคะ แล้วก็ท่านมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือบางอย่างจากเพื่อนฝูง และญาติพี่น้องช่วงนี้เดินทางบ่อย เพื่อปฏิบัติหน้าที่การงาน มีงานพิเศษเกิดขึ้นนอกจากงานหลักผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือแล้วนะคะ การทำงานที่ยากขึ้นเดินทางบ่อยขึ้น จะเป็นอะไรที่ทำให้ท่านสามารถที่จะมีการนำเสนอกับงานต่างๆ คือมีคนมาคอยช่วยเหลือโยกย้ายจะดีขึ้นความก้าวหน้าก็จะมีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานเดือนมกราคมนี่โอเคเลยค่ะ ดีนะคะ ดีขึ้นดีขึ้นค่ะ จากที่เมื่อก่อนนี้ท่านไม่ค่อยจะไหวนะคะ การเงิน จะบริบูรณ์ค่ะหลังวันที่แปดเมษายนไปแล้วการเงินของท่านเงินทองไหลมาเทมาจะกู้ยืมเพื่อการลงทุนเป็นช่วงจังหวะที่ดีมีโอกาสได้เงินประกันได้เงินจากแดนไกลและได้รับความช่วยเหลือจากญาติหรือเพื่อนฝูงของท่านด้วยนะคะเพราะว่าท่านมีจุดเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องการเงินในเดือนเมษายนนะคะปีใหม่ไทยน้อมรับไว้ให้ดีนะคะชาวพิจิกนะคะจะมีอะไรที่ดีมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการงานและการเงินการงานงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนะคะความรักคนโสดอาจพบเจอคนถูกใจ ในแวดวงในหมู่เพื่อนเพื่อนแนะนำมาแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้มีการศึกษาดีอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับหน่วยราชการอะไรก็ได้นะคะแต่ความสัมพันธ์มันยังปิดบังซ่อนเร้นมีความสัมพันธ์กันแบบลับๆไม่พร้อมเปิดเผยทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกคนโสดก็ไม่อยากที่จะคบด้วยแต่ก็จำเป็นต้องคบคุณเหมือนฝืนๆประมาณนั้นก็ลองคบไปดูก่อนนะคะคนมีคู่คู่ครองคนรักจะนำชื่อเสียงความสุขมาสู่ท่านแต่ต้องระวังเรื่องปากเสียงนะคะเพราะว่าแนวคิดบางอย่างไม่ตรงกันเหมือนลิ้นกับฟันอยู่ใกล้กันก็จะทะเลาะปีนเกลียวกันตลอดนะคะชาวพิจิกโชคลาภพิจิกมีดวงโชคลาภบ่อยเลยนะคะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะจากบ้านเลขที่ที่ท่านอาศัยอยู่และก็ยวดยานพาหนะที่ท่านใช้อยู่อะค่ะดูเลยนะคะถ้าคนที่มีรถกทรถทั้งหลายนะคะข้อควรระวังมีโอกาสผิดพลาดจากการตัดสินใจของตัวท่านเองญาติพี่น้องเพื่อนฝูงขอความช่วยเหลือการเงินกับท่านทำให้ท่านเบื่อค่ะคือพูดง่ายๆว่าญาติพี่น้องมาหยิบยืมเงินว่างั้นเถอะนะคะการเจรจาอาจเกิดข้อผิดพลาดได้นี่คือข้อควรระวังประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวพิจิกนะคะวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ท่านถวายพัดลมนะคะถวายพัดลมความเย็นให้กับวัดนะคะถวายเลยนะคะแล้วก็ถวายน้ำดื่มจะเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะเพราะว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกนะก็มีแต่ความเร่าร้อนอยู่ตลอดเวลาคือทุกข์ใจอะค่ะถวายพัดลมมันจะได้เย็นมากหมออ้อยขอฝากคลิปสิบสองราศีในช่อง YouTube ด้วยนะคะช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงากดไลค์กดแชร์กด subscribe หมออ้อยด้วยนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์พบกันสองวันช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาดูดวงชะตาให้ฟรีหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะติดตามกดแชร์ให้หมออ้อยด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไป สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรปีใหม่ให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านขอให้ท่านมีกองคลังมหาสมบัติโภคทรัพย์บังเกิดขึ้นนะคะกับชาวพิจิกทุกคนมีความร่มเย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงด้วยบุญกุศลหนุนนำดวงชะตาเปลี่ยนชีวิตจากร้ายกลายดีสวัสดีค่ะ